สวัสดีครับผม เพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ผมจะพามาตัดยอดทุเรียนนะครับ อายุประมาณ 2 ปีนะครับ ก็เป็นต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ แต่ยอดด้านบนนี่น่าจะถูกเพลี้ยนะครับ กัดกินเสียแล้วนะครับ ก็ผมจะทำการตัดยอดนะครับเพื่อนๆ คือต้นนี้สูงประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ แต่กิ่งนี่ไม่ค่อยแตกนะครับ กิ่งไม่ค่อยแตก มันหยุดจากมาสัก 2 ถึง 3 เดือนเลยครับ เนื่องจากยอดด้านบนนะครับ ติดแล้งนะครับ แล้วก็เหี่ยว น่าจะโดนเพลี้ยนะครับ กัดกินกันนะครับ แล้วก็ยอดไม่แตกดีนะครับ เมื่อก่อนต้นนี้นะครับ ถ้านับอายุก็ไม่ถึง 2 ปีดีนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันแตกยอดดีมากครับ แตกยอดดีนะครับ ปลูกไว้ข้างบ้านเลยครับ แต่เพราะว่าแตกยอดไปสักพักหนึ่งมันก็หยุดจากนะครับ ยอดด้านบนนะครับ เพื่อนๆ ดูยอดด้านบนมันเหี่ยวแล้วก็แห้งไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดยอดตรงนี้ออกนะครับ ว่าวันหลังจะแต่งต้นมังคุดนู่นก่อนนะครับ แต่งต้นมังคุดออกนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดได้ดีนะครับ แต่ตอนนี้ยอดเขาเหี่ยวนะครับ น่าจะเป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับ กินเป็นเหมือนก้านธูปนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหยุดจากนะครับ ยอดด้านล่างแตกดีครับ ยอดด้านล่างแตกดีนะครับ แต่ว่าด้านบนนะครับ ด้านบนคือแน่นอนแล้วครับว่าถูกเพลี้ยนะครับ ทำงานเล่นงานนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดยอดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสต็อปไว้ก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผมตัดยอดออกไปแล้วครับ ก็เพื่อนๆ สังเกตเห็นนะครับ ว่ายอดมันจะกุดๆ นะครับ ไม่สวยนะครับ เหมือนถูกเพลี้ยนะครับ เล่นงานนะครับ ผมตัดออกไปประมาณ 60 เซนครับ นี่ครับ 60 เซนได้ครับ แต่ว่าเมื่อก่อนมันสวยงามมากครับ ต้นนี้สวยงาม สวยสุดๆ เลยครับ แต่พอว่าถูกยอดถูกกัดกินนะครับ มันก็หยุดจากนะครับ แล้วก็มันติดแล้งไปด้วยนะครับ ที่ผ่านมานี่แล้งเป็นเดือนเลยนะครับ มันก็เลยเนี่ยครับ ผมก็เลยทำการตัดยอดออกครับ เพื่อที่จะกระตุ้นนะครับ ให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ ยอดอันนี้ถ้าแตกมันก็บลุเลยครับ ไม่งามเลยครับ เพื่อนๆ ดูว่า เพราะว่าไหมครับ เพราะมันถูกเพลี้ยนะครับ กินปลายยอด ถ้าแตกมันก็ยังมีโอกาสแตกนะครับ แต่ว่ายอดมันเป็นเนี่ยครับ ใบอ่อนถูกกัดเพลี้ยกินน้ำเลี้ยงหมดนะครับ ก็ผมตัดออกไปประมาณ 60 เซนนะครับ ตัดไปประมาณ 60 เซนนะครับ เราไม่เสียใจไม่เสียดายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่นะครับ นะครับ ผมตัดออกไปประมาณ 60 เซนนะครับ นี่คือต้นที่ผมตัดออกไปครับ ยอด เพื่อนๆ ดูครับ ร่มเงาของกิ่งมังคุดอันนี้ผมจะแต่งออกไปสักอิดนะครับ ประมาณ 2 เมตร ผมจะออกกิ่งมังคุดอัน เพราะว่าตอนนี้มังคุดเป็นลูกอยู่นะครับ มังคุดเป็นลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดยอดเสร็จจะบังคับให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ ตอนนี้จะให้เขาออกข้างๆ ก่อนนะครับ นี่ครับ จะแต่งกิ่งให้เขาออกด้านข้างนะครับ ตอนนี้ครับมันอยู่ติดบ้านนะครับ การดูแลมันก็ หายนะครับ การดูแลมันก็หายแต่ว่า เมื่อเพลี้ยนะครับ กินนะครับเราทำงานเราฉีดยาจาว่าเพลี้ยนะครับเขาก็เลยกินยอดที่เรา จะเอาไว้นั้นหมดเลยนะครับนี่ครับ ไม่ปลื้อครับเอาไว้ตอนนี้ก่อนนะครับแทงที่กิ่งตาที่เหลือพอครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมี ได้ แนะนำก็เม้นมาชมกันได้นะครับ ผมก็ทำทุเรียนทุนน้อยนะครับมือไม้ทำกลางบ้านนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ